ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะเราก็มาเจอกันใน คลิปต่อมานะเรื่องของการ ปรับระบบไฟให้มีความสว่างในตอนกลางคืนให้มากขึ้นนะครับนะ โดยการ หาวิธีนะครับทำยังไงให้มีแสงสว่างกับตัวเรา ตอนขับขี่ยวดยานพาหนะในการกลางคืนนั้นนะในเวลากลางคืนนั้นนะ ถ้าแสงสว่างไม่เพียงพอก็จะทำให้เกิดอุปสรรคในการ ขับขี่การมองไม่ชัดนะครับการ เดินทางนะไม่สะดวกอะไรพวกนี้นะครับจากนี้เราก็จะมีการปรับหรือเพิ่มเข้าไปนะครับในระบบไฟ นะระบบไฟของรถยนต์รุ่นเก่านะครับนะไม่ว่าจะเป็นไฟถอย ไฟส่องสว่างด้านหน้าอันนี้คือด้านหลังนะครับสำหรับเป็นไฟถอยนะครับ เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับโดยเพิ่มวงจรเข้าไป ให้มีไฟสัญญาณที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ นะมีความสว่างเพียงพอ นะครับนะอย่างคันนี้ก็เพิ่มเข้าไปเป็นไฟสปอตไลท์ถอยนะครับ นะสปอตไลท์ถอยแล้วก็มีกล้องนะครับมีกล้อง มองเวลาถอยนะครับ นะสองตัวนะครับตัวนี้เพิ่มเข้าไปเยอะเลย ไฟส่องสว่างนะให้มี แสงสว่างในเวลากลางคืนมากขึ้นนะครับนะพวกนี้ อันนี้ก็ เป็นผลดีนะครับในการ ใช้งานในเวลากลางคืนนะครับเพื่อลดการเกิดอันตรายนะครับ กับการใช้งานนะครับมีสัญญาณไฟนะครับ เพื่อให้คันอื่นมองเห็นเรานะครับไม่ใช่เรามองเห็นเขาอย่างเดียวนะครับ ให้สัญญาณคันอื่นนะครับการขับ รถนะในเวลากลางคืนเนี่ย เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุก็คือทำให้ยังไงให้ตัวเราเนี่ยมีแสงสว่างในตัว นะครับ นะไม่ใช่ มืดมืดนะครับ นะมองไม่เห็นนะก็จะเกิด อันตรายได้นะครับนะ อันนี้เป็นรอบๆรถ Isuzu TFR รุ่นเก่านะครับอายุสามสิบปีแล้วนะครับ นะ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ โดยการซ่อมบำรุงรักษา เพิ่มเติมในเรื่องของ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น ในขณะใช้งานอันนี้ก็เป็นการเพิ่มไฟส่องสว่างในตัวนะครับ นะเวลากลางคืนเมื่อเปิดไฟแล้วจะมีแสงสว่างเป็นสีส้มขึ้นมานะ ทำให้ นะไม่อยู่ในที่มืดเลยอย่างเดียวนะครับนะ อ่ะตัวนี้ก็คือโฉมหน้าของไอ้เจ้า TFR รุ่นคุณปู่อายุสามสิบปีขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวการปรับ ทัศนคติหรือว่าเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะ จะทำยังไงนั้น นะเรามาดูเป็นช็อตๆไปนะครับทีละส่วนนะครับ โอเคนะครับนะ